ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักนะคะ สวัสดีวันหยุดวันอาทิตย์วันพระวันที่ทำให้คุณผู้ฟังอิ่มบุญนะคะ สุขกายสุขใจนะคะ วันนี้นางฟ้ามี topic ดีๆละมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ไพ่ทาโร่สำรับนี้สับไพ่ไว้แล้ว เราจะมาอ่านพลังงานกันทีละใบเลยนะคะ ในชื่อ topic คือรักครั้งใหม่ของคุณคือใครอธิษฐานนะคะ แล้วก็ภาวนาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าให้เป็นในแบบที่ไพ่บอกมา หากแม้ว่าตรงกับใครก็คือตรงนะคะ หากแม้ว่าไม่ตรงก็ถือว่ามาฟังเรื่องเล่าจากไพ่สไตล์นางฟ้าสนุกสนุกนะคะ ใบแรกนะคะ ชื่อ topic คือเรามาดูซิพลังงานพี่ไพ่ทาโร่อยากบอกว่ารักครั้งใหม่ของคุณคือใคร เรามาดูนะ เอาใจคนโสดนะคะ เลข 3 ค่ะ เลข 3 ราศีมีน 3 เหรียญ พลังงานคือคนคนนี้เป็นคนจิตใจดี อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำใจดีสายเปย์มีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอคุณ มีความสุขทุกครั้งที่ได้ take action หาคุณ ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณกับเขาได้เจอกันหรือเปล่า อาจจะได้เจอกันเดือนนี้ หรือเดือนหน้าก็เป็นไปได้นะคะ พลังงานราศีมีนนะคะ คือว่าที่รักครั้งใหม่ของคุณ เขาเป็นคนที่มีอันจะกินมีความสุขและที่สำคัญเมื่อได้มาเจอคุณแล้วเขารู้สึกว่าใจฟูดูสิ เธอปลูกดอกไม้ในหัวใจ และทำให้ฉันฝัน ดอกไม้ที่อยู่ในหัวใจของเขานะคะ ถูกคุณปลูกขึ้นมานะคะ ดูสิจากเหรียญกลายเป็นต้นไม้สวยงาม คุณคือความสุขที่เขาได้เจอแล้วเขารู้สึกว่า อุ๊ยทำไมมันถึงได้แบบว่ารู้สึกแบบว่าอยากจะ featuring กับคุณขนาดนี้นะคะ รักครั้งใหม่ของคุณคือ ราศีมีนหมายเลข 3 นะคะ ไปต่อนะคะ พี่ไพ่ทาโร่จะบอกว่าใครคือรักครั้งใหม่ของคุณผู้ฟังใบนี้นะคะ รักครั้งใหม่ของคุณคือใคร Wheel of Fortune ไม่เอาสิ ไม่โอเคไหมอะไม่อยากได้คนเก่า เอ๊ะ หรือจะเป็นคนที่แบบคุณเคยแบบว่าเหินห่างหมางเมินแบบไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน แบบตอนนั้นเขาอาจจะมีคู่ คุณอาจจะมีคู่ก็เลยไม่ได้ดีลความสัมพันธ์กัน รักครั้งใหม่ของคุณคือใครล่ะคะ กงล้อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กงล้อของโชคชะตาอาจจะเหวี่ยงคนเก่าในอดีตกลับมาเป็นชาวธาตุน้ำ เป็นคนจิตใจดีแต่งตัวเก่ง เป็นคนแบบมีสไตล์รักสัตว์ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าชอบมองชอบส่องคุณในโซเชียลด้วยพลังงาน Wheel of Fortune ใบนี้นะคะ กงล้อของจักระแห่งตาทิพย์ของเขานะคะ ได้รู้เช่น รู้ซึ้ง รู้แจ่ม รู้แจ้งเห็นจริงแล้วว่าแบบคุณเนี่ยคือคนที่เขาแบบว่าไม่สามารถที่จะแบบว่านะ เอาออกหัวใจจากหัวใจได้ คนคนนี้อาจจะเคยมีบาดแผลบาดเจ็บเกี่ยวกับความรัก อาจจะเป็นเพื่อนที่แบบว่าเคยมองคุณเคยส่องคุณ แล้วก็พอรู้ว่าคุณโสดนะ เขาก็เลยอยากจะ take action จีบคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่เคยจีบคุณในอดีตเป็นชาวธาตุน้ำผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 3 แล้วตอนนี้พอรู้ว่าคุณโสดแล้วก็อยากกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ เลข 3 ราศีมีนนะคะ ไปต่อนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณคือใคร พระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะเหวี่ยงใครไหมคุณอู้ดูสิ Ten of Cups คนที่เกิดราศีตุลเลข1เลข3อาจจะเป็นคนเกิดวันที่ 13 หรือเปล่า 13 นะคะ Ten of Cups กับ 3 เหรียญคนคนนี้มีความสุขจังเลยอะที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณ เขาอาจจะเป็นคนเกิดเดือนมกรามีนาคมนะคะ หมายเลข 13 Infinity คนคนนี้คือคนที่มาตกหลุมรักคุณแล้วก็มีทุกสิ่งอย่างขยันฉลาด และมองว่าคุณเนี่ยคือความอบอุ่น เลยแบบว่าถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเหวี่ยงคุณมาหาเขา เขามองว่าคุณคือความสุขความอบอุ่น ถ้าไม่หาไม่แบบว่าเหวี่ยงมาให้เจอคุณแล้วจะเหวี่ยงไปเจอใคร สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเล็งเห็นแล้วนะคะ ว่าคุณอะโสดมาเนิ่นนานหรือคุณอาจจะโสดมา3วัน3ชั่วโมง3สัปดาห์บวกบวกบวกแต่ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เหวี่ยงใครบางคนหมายเลข10หมายเลข13เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ และคุณจะได้แบบอู้ฟูอาฟ้ามีความสุข ดูสิเขาอาจจะเป็นคนที่สวยน่ารักเซ็กซี่อาจจะเป็นคนที่เซ็กซี่มากๆ มี sex appeal ที่สูงมากพอคุณได้เจอแล้วก็บอกว่าเตะตาต้องใจเป็นที่สุดนะคะ ไปต่อนะคะดูซิรักครั้งใหม่ของคุณคือใคร พลังงานจากพี่ไพ่ทาโร่น่ารักน่ารักสำรับนี้เขาเป็นเช่นไรนิสัยตัวตนของเขาจะเป็นยังไง Ten of Wands อันนั้น 10 ถ้วย อันนี้ 10 ไม้ 10 10 เป็น 20เขาอาจจะเกิดปี 20 อาจจะมีหมายเลข 20 ได้ พลังงานคือนะเขาเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตาเสาะแสวงหาสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ตัวเอง 10 ถ้วย 10 ไม้เขาเป็นคนที่เวลาที่คบใครนะคะ เขาจะพินิจพิเคราะห์วิคิดวิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็ดูให้แจ่มแจ้งเห็นจริงถึง นิสัยตัวตนถึงข้างในส่องคุณระดับจิตวิญญาณ รักคุณระดับจิตวิญญาณ รักครั้งใหม่ของคุณคือใครล่ะคะ เป็นคนที่ผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะมากมาย เขาอาจจะเคยหย่าร้างเจ็บปวดกับความสัมพันธ์มา แต่ตอนนี้เหมือนเขาโฟกัสบางเรื่อง passion หาเงินหางาน แต่เมื่อมาเจอคุณแล้วก็แบบว่า อุ๊ยทำไมรู้สึกแบบว่าใจวิววิวอะใจมันวาบวิวอะส่องคุณแล้วรู้สึกดีรู้สึกดี คนคนนี้นะคะ เมื่อได้มองคุณได้เห็นคุณในโซเชียลแล้วก็อยากจะมองเห็นคุณตัวเป็นๆ รักครั้งใหม่ของคุณคือใคร คือผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 10 หมายเลข 13 หมายเลข 11 นะคะ แล้วก็มีกงล้อของโชคชะตาอาจจะเป็นคนเก่าได้ จะเหวี่ยงคุณกับเขามาให้ได้แบบว่าวิดวิวกิดกิ้วกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ขยันแล้วก็มีทุกสิ่งอย่างมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่ารักคนยากชอบคนยาก เขาอาจจะรักคุณแล้วก็ไม่เจือจางไปจากชีวิตเขา เขาก็เลยอยากจะกลับมาหรือเปล่า ดูสิ High Priestess รักครั้งใหม่ของคุณนะทำไมมีธาตุน้ำออกมาอีกแล้วอะราศีมีน คุณอาจจะคุณกับเขาอาจจะเกิดวันจันทร์ได้วันจันทร์ราศีมีน เป็นคนที่ตื่นรู้มีเซนส์มีจิตวิญญาณที่งดงาม เป็นผู้หญิงจิตใจดีสายบุญ ผู้ชายจิตใจดีสายบุญ แล้วก็เป็นคนที่เรียบร้อย พูดเพราะมีปิยวาจาวจนะภาษาที่แบบว่า ทำให้คุณรู้สึกอิ่มใจฟูแล้วก็แบบว่าอบอุ่นมากๆ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่น่ารักตรงสเปคคุณน่ะ เป็นคนที่เว้าวอนแบบยั่วยวน แล้วก็เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์แปลกๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบว่า เอ๊ะ รู้สึกผูกพันกันน่ะ รู้สึกเหมือนรู้จักกันมาตั้งแต่ชาติไหนๆแล้วอะ จะชาติไหนไหนไม่ยอมห่างไกลกัน ดวงจิตของเขาเหมือนผูกพันกับคุณมากๆเลย นี่คือว่าที่รักครั้งใหม่ของคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคน introvert ลึกลับเข้าถึงยากโลกส่วนตัวสูง แล้วก็เป็นคนที่ช่างเลือกนะคะ คนคนนี้ แต่เมื่อคุณกับเขาได้เจอกันแล้วเขารู้สึกว่าแบบ อุ๊ย ใช่เลยอ่ะ โดนใจจังเลยอ่ะ ดูรักครั้งใหม่ของคุณคือใคร The World เขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ธาตุลม ลมเมถุนตุลกุม เขาอาจจะเป็นคนเกิดราศีกุม ราศีเมถุน ราศีตุล อาจจะเป็นคนทางไกล เป็นชาวต่างชาติ รู้จักคุณใน World Wide Web The World World Wide Web อาจจะรู้จักคุณส่องคุณทางโซเชียล เจอคุณในแอปหาคู่หรือเปล่า หรือว่าเจอคุณใน เส้นทางโซเชียลของคุณเมื่อได้เจอแล้วก็รู้สึกแบบอุ๊ยโดนจังเลยอ่ะ มองหน้ามองอะไรแล้วรู้สึกว่ามันคลิกอ่ะ รักเธอตั้งแต่เห็นรูป รักเธอตั้งแต่เห็นโพสต์เธอในโซเชียล นี่คือพอเขาได้รู้จักคุณแล้วเขาก็อยากจะ take action เขาพยายามที่จะส่องสื่อพลังงานไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณ เขามองแล้วว่าคุณเนี่ยคือคนที่ใช่ ใช่ เลย คือเธอแน่เลย ที่รอตั้งนาน ที่เคยต้องการ ประมาณนี้เลย คุณคือคนที่เขาใฝ่ฝันเฝ้าจินตนาการตามหาว่าอยากได้ผู้หญิงแบบนี้ ผู้ชายแบบนี้มาเป็นเนื้อคู่ตุนาหงัน และคนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลเชียงใหม่ภูเก็ตอุดรอุบลขอนแก่น หรือแบบว่าภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานนะคะ เขามองเขาส่องคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าอุ๊ยทำไมเหมือนเราใกล้กันแค่เอื้อมเลยแค่แบบว่า1เซนเอง เขาทำไมรู้สึกผูกพันกับคุณแปลกๆจิตวิญญาณของเขาทำไมมันเหมือนแบบว่าสื่อสารกับคุณได้ คนคนนี้นะคะมีหัวใจมีดวงใจมีนิสัยที่งดงามและจิตวิญญาณของเขานะคะ งดงามมากเหมือน งดงามมากเหมือนสนึงว่าแบบเหมือนมีปฏิสัมพันธ์กับคุณตลอดเวลา เอ๊ะ หรือเขาคิดไปเองนะ เขาคิดไปเองหรือเปล่าว่าคุณคือ soulmate คู่จิ้นคู่สุดทวินของเขา ไม่หรอก มันไม่มีเรื่องบังเอิญบนโลกนี้ ต้องเป็นคู่กันแน่ๆ ถ้ามิเช่นนั้น เราจะได้มารู้จักกันเหรอ คนคนนี้มโนเพ้อพก imagine ว่าเขาคือ soulmate ตัวจริงของคุณ แล้วก็มาตามหารักแท้และรักแท้ของเขาก็คืออยู่ที่คุณผู้ฟังนะคะ คนคนนี้เขาคิดว่ามันไม่มีเรื่องบังเอิญบนโลกนี้ที่ผ่านมารักเก่าๆเนี่ยที่มันต้องจบเพราะว่าต้องมาพบเธอใช่ไหม เธอคือรักครั้งใหม่ของเรานะ ไปต่อนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณคือใคร เรามาดูซิ ให้พี่ไพ่บอกให้นะคะ โอ้ Hanged Man เป็นก็ยังเป็นราศีกุม คนคนนี้นะคะ Hanged Man เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าคิดแล้วก็กลัวความรัก เขาอาจจะเป็นคนที่เคยบาดเจ็บเรื่องความรักแล้วก็กลัวว่าถ้ารักใครแล้วจะต้องทุ่มเททุ่มกาย ถ้าอกหักจะทำยังไง จะ hurt จะทำยังไง คนคนนี้เมื่อมาเจอคุณนะ Hanged Man เนี่ย ดูสิพอกลับหัวขึ้นนะโอ้ ฉันสู้ไม่ถอยหรอกยืนการกระต่ายขาเดียวที่จะรักเธอ ฉันรักเธอ ฉันชอบเธอ คนคนนี้นะคะ ต่อให้เป็นคนทางไกลเป็นชาวต่างชาติต่างกันแบบรวยจนฐานะการงานการเงินเขาอาจจะมีแบบหลายสิ่งหลายอย่างที่ต่างกับคุณแต่เขาไม่ย่อท้อค่ะ เพราะเขาคิดว่าทุกสิ่งอย่างมันถูกกำหนดมาแล้ว ถูกกำหนดมาให้เราคลั่งไคล้พร่ำเพ้อหลงไหลรักเธอแบบหัวปักหัวปั๊มแบบนี้นะคะ คุณเนี่ยสวยเซ็กซี่น่ารักเป็นสเปค แล้วก็เป็นอะไรที่เขาอยากจะแบบว่ายกย่องแล้วก็เอาออกหน้าออกตาในสังคมนะคะ เขายืนการกระต่ายขาเดียวว่าต้องเป็นคุณเท่านั้น ราศีกุมอาจจะเป็นรักครั้งใหม่ของคุณที่จะเข้ามาอาจจะหมายเลข 13 11 16 18 27 28 เลข 5 เลข 9 เลข 16 นะคะ เลข 12 ได้นี่ที่จะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณผู้ฟังนะคะ ไปต่อนะคะดูซิ อ่านเรื่อยๆนะคะ รักครั้งใหม่ว่าที่แฟน ว่าที่แฟน รักครั้งใหม่ของคุณคือใคร Eight of Cups 1ถ้วยใหญ่ เขาเป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วทุ่มเทหมดหัวใจ เขาอาจจะเกิดเดือนมกราคม 1ถ้วยใหญ่จะเกิดธาตุดินพฤษภกันมังกร เขาอยากบอกว่าเธอ เราเนี่ยเวลาที่เรารักใครเราไม่ได้มาเล่นๆนะ เรามาตามเสียงเรียกร้องของหัวใจ ว่าที่แฟนรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ คือคนที่เกิดเดือนมกรากุมภานะคะ มีนาคม จะเข้ามา healing เยียวยาหัวใจคุณให้คุณอิ่มล้นใจฟู แล้วเขาอยากบอกว่าเขาไม่เคยรู้สึกแบบว่าอยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับใครอยากแนบชิดสนิทกาย มันอาจจะดูเร็วมากถ้าเขา take action กับคุณแบบจีบเก่ง คนคนนี้จะเป็นคนที่จีบเก่ง แล้วก็มีมุกอะไรแบบสนุกสนานมาหยอด ให้คุณแบบว่าได้ใจฟูตลอด เขาอาจจะมาในแบบช่องทางโซเชียลหรืออาจจะเป็น FC ตัวยงของคุณอาจจะเป็นคนที่คุณไม่คาดไม่ฝันเข็มขัดสั้นว่าฮะเขาเนี่ยนะระดับเขาเนี่ยนะจะมาชอบเรา เขาจะเป็นคนที่มีอะไรใหญ่ๆ too big too big ในใจเสมอ หัวเขาแผนของเขาเนี่ยถ้าจีบคุณติดนะอยากจะทำอะไร อยากจะพาคุณไปเที่ยวต่างประเทศ อยากจะพาคุณไปหาพ่อแม่เขาที่ต่างจังหวัดใดๆก็แล้วแต่ อยากเดินทางมาหาคุณโอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างคิดสละตะ คิดแล้วก็ยืนการกระต่ายขาเดียว Hanged Man ว่าฉันเลือกแล้วว่าเธอคือ soulmate คู่จิ้น twin flame คู่ match คู่ที่จะทำให้เขาซาบซ่านชื่นอุรานะคะ ว่าที่รักครั้งใหม่ของคุณนะคะ เป็นคนใจกล้าหน้ามึน แล้วก็เป็นคนขี้ตื้อเจ้าชู้ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆค่ะ และอาจจะเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวย เพราะว่า10ไม้10เหรียญเขาไม่เคยย่อ 10ไม้10ถ้วยเขาไม่เคยย่อท้อต่อโชคชะตา สิ่งไหนมาก็พร้อมปะทะได้หมดเลยนะคะ ดูซิรักครั้งใหม่ของคุณคือใครโอ้ Nine of Wands 9ไม้ เขาเป็นคนที่เอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้เลย มุ่งพุ่งทะยานที่จะบอกว่าอยากจะปลูกต้นรักกับคุณดูสิส่องคุณจนตาเป็นหมีแพนด้าแทบจะสิงคุณอยู่แล้ว คนคนนี้นะคะอาจจะเกิดปีจอนะ มีหมาตรงนี้ปีจอ ปีม้า ปีแพะ ปีไก่ ปีงู ปีลิง ปีหนู ปีกระต่ายได้ เขานะคะเป็นคนที่ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคและโชคชะตา เขาไม่เคยกลัวอะไรเลย พลังงานผีน้อยตัวนี้นะคะ คิสเปอร์ตัวนี้ พลังงานคือเขาไม่เคยเกรงกลัวอะไรเลย ถ้าบอกว่าจะต้องสู้กับใครเพื่อได้ไฟเพื่อได้แย่งคุณแบบเพื่อได้รักคุณอ่ะ คนคนนี้เป็นคนจริงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลส่งเขามาให้แบบปรนเปรอบำเรอหัวใจให้คุณนะคะ ก็อาจจะเกิดราศีกันรักครั้งใหม่ของคุณเขาไม่เคยหวั่นเกรงต่อระยะทางอุปสรรคฐานะการงานการเงินหรือโชคชะตาใดๆ เขาเป็นคนไม่ชอบพูดถึงอดีตไม่เคยรื้อฟื้นอดีต เขาอยากจะมีคุณแล้วก็ทำแต่สิ่งดีๆให้คุณจากนี้และตลอดไป ถ้าเขาได้เข้ามาเจอคุณนะคะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าเรามาปลูกความสัมพันธ์ปลูกต้นรักกันเถอะ เธอคือว่าที่แฟน ไม่ว่าคุณจะอายุ 30 40 50 60 บวก ถ้าคุณได้เจอเขา เขาจะบอกคุณเลยว่าคุณยังเด็ก คุณยังน่ารัก คุณยังสวยไม่ส่าง คุณยังดูดี ยังเป็นสเปคเขา แล้วก็เขาอยากทำให้คุณมีความสุข ไม่อยากให้คุณต้องลำบากทุกข์ทม ป่วยไข้ใดๆ เขาจะเอาใจคลอเคลียนัวเนีย คนคนนี้เป็นคนที่เอาใจเก่งนะคะ แล้วก็เขารู้ว่าคุณเป็นคนสายบุญด้วยความ High Priestess ออกมาใช่ไหม เขาจะพาคุณไปทำบุญทุกที่ทุกวัดเท่าที่คุณอยากจะไป รักครั้งใหม่ของคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายสายบุญ แล้วก็จิตใจดี แล้วก็เก่งและมีอำนาจบารมีด้วยนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิว่าที่รักครั้งใหม่ว่าที่แฟนใหม่ของคุณคือใคร แฟนเก่ามิเอานะ Three of Wands สามไม้ว่าที่แฟนใหม่คนใหม่ของคุณเหรอคะ เป็นคนที่ชอบแสงแดด ชอบแสงเดือน ชอบแสงดาว มี passion ในหัวเสมอๆ มีเรื่องที่จะแบบอยากรวย อยากหาเงิน อยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เสมอ เป็นคนที่ดูแลตัวเองเก่ง ดูแลสุขภาพ เขาอาจจะคอยสอนคุณเรื่องการทานอาหาร กินคลีน น้ำตาลมันไม่ดีนะ น้ำตาลเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะ เรามากินผักกินคลีนอะไรกันดีกว่า อกเป็ดอกไก่ เขาจะเป็นคนที่บอกเล่า 90 กับคุณแต่เรื่องดีๆนะคะ คนคนนี้เป็นห่วงเป็นใย แล้วก็สามไม้คืออะไร สามไม้มี passion กับคุณแบบอยากออกเดินทาง อยากท่องเที่ยว อยากเลี้ยงสัตว์ อยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ อะไรที่คุณชอบก็จะตามหาจะทำให้ อะไรที่คุณไม่ชอบก็ไม่ยุ่งไม่พูดไม่โอเค พลังงาน toxic เนี่ย คนคนนี้มาเพื่อล้าง เพื่อลบพลังงานลบจากหัวคุณ แล้วก็เอาแต่พลังงานบวกเข้ามาให้คุณ นี่คือว่าที่นิสัยตัวตนของรักครั้งใหม่ของคุณ เมื่อคุณได้อยู่ใกล้ๆเขาว่าเลข3มาเยอะ 3 39 เลข 3 เลข 6 เลข 9 นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดเดือนมีนามิถุนาแล้วก็กันยายน คนคนนี้นะคะจะเข้ามาทำให้คุณเปิด